สามสองหนึ่งนี่คือมือใช่ไหม นี่คือมือใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเราเป็นของเราเอง กระทบกันละให้มันคืนเคงกระทบกันละให้มันคืนเคงเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจไป
เราก็ทุบกันแรงแล้ว เราทุบกันแรงแล้ว
นี่ข้อศอกใช่ไหม นี่ข้อศอกใช่ไหม ไม่ใช่ของใครละเป็นของเราเอง
เอาข้างเดียวก่อนข้างเดียวก่อน
กระทบกันละให้มันคืนเคงฮู้กระทบกันละให้มันคืนเคงเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจต่อไป
อ่ะ
นี่คือไหล่ใช่ไหม นี่คือไหล่ใช่ไหม ไม่ใช่ของใครละเป็นของเราเอง กระทบกันละ
ได้ยัง
เราไม่เราไม่มี
ให้มันคืนเค
ได้ยัง
งกระทบกันละให้มันคืนเคงเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ
จังหวะกันเลยเนี่ย
มาดูซิว่าข้อต่อไปจะกล้ากันอยู่ไหม นี่คืออกใช่ไหม นี่คืออกใช่ไหม ไม่ใช่ของใครละเป็นของเราเองอ้ายกระทบกันละให้มันคืนแคงกระทบกันละให้มันคืนแคงเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจไป นี่คือหลังใช่ไหม
หลังหลังหลัง
นี่คือหลังใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่ของใครละเป็นของเราเอง กระทบกันละให้มันคืนแคงกระทบกันละให้มันคืนแคงเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจ
ไม่รู้ว่าข้อนี้จะกล้าหรือเปล่า ถ้าใครกล้าก็ได้คะแนนไป นี่คือคอใช่ไหม
มันยังไงอ่ะ
นี่คือคอใช่ไหมไม่ใช่ของใครเราเป็นของเราเอง
อ๋อ ก็กอดเหมือนเดิมแหละอ่ะ
กระทบกันละให้มันคืนแข็งกระทบกันละให้มันคืนแข็งเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ
ให้ไม่ได้
นี่กระเดือกใช่ไหม
โอ้
นี่กระเดือกใช่ไหม
โห
ไม่ใช่ของใครเราเป็นของเราเอง
เป็นเรื่อง
กระทบกันละให้มันคืนแข็งกระทบกันละให้มันคืนแข็งเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ นี่คือแผ่นหูใช่ปะ
โอ้โห
นี่แผ่นหูใช่ปะ ไม่ใช่ของใครละเป็นของเราเอง กระทบกันละให้มันคืนเคงกระทบกันละให้มันคืนเคงละเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ
ใจ
แฟนๆอยากได้อวัยวะอะไรอีกจ๊ะอ่ะต่อมา นี่หน้าผากใช่ไหม
มันเหมือน
โอ้โห
นี่หน้าผากใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเราเป็นของเราเอง กระทบกันละให้มันคืนเคงกระทบกันละให้มันคืนเคงเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ
ทำผมมาทำไมทำผมมาทำไม
เหลืออีกสองอวัยวะ ใครทำได้ได้คะแนนนะจ๊ะ นี่คือแก้มใช่ไหม นี่คือแก้ม <laughs> ไม่ใช่ของใครละเป็นของเราเอง กระทบกันละให้มันคืนเคงกระทบกันละให้มันคืนเคงเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ
จะขยับยังไงเนี่ย
และสุดท้าย นี่ จมูกใช่ไหม
โอ้โหสบายมาก
นี่จมูกใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเราเป็นของเราเอง กระทบกันละให้มันคืนเคงกระทบกันละให้มันคืนเคงละเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ
เย่เย่ โอ้โหสบาย
กีฬาสีคู่จิ้นครั้งที่หนึ่ง
มันเหนื่อยอยู่นะ
แล้วสรุปใครได้คะแนน
ร้อนอยู่นะเอาจริง ก็ทำกันหมดอ่ะ
ก็คือ ก็คือทุกคนทำหมดอ่ะไม่คือแบบตอนแรกก็นึกว่าแบบเฮ้ยกระเดือกลูกคอเนี่ยเด็กมันจะไม่สู้แล้วน่าจะมีอีโทรุกับอีเฟิร์สนี่แหละไปต่อ พอมาถึงกระเดือกปุ๊บยุ่นต้นคือจับกันแล้วปักอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอู่พีคือจิกหัวกันแล้วคือแบบอย่างนี้เลยนี่ก็เลยงงไง นี่ก็เลยงงว่าอู่พีแล้วก็ยุ่นต้นคือแบบใจสู้ก็เลย
นี่นี่คือสิง
ได้เออ
สิงสิงสู่
งั้นคะแนนตอนนี้นะคะหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ไหนเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ทีละคู่แล้วกันว่าแบบเออจากอวัยวะทั้งหมดที่กระทบกันเนี่ยเอออย่างอย่างคู่โทรุเฟิร์สเนี่ยพี่ไม่ถามแล้วกันว่า
เอ้า
อวัยวะส่วนใดบ้างที่กระทบกัน เธออยากให้ฉันพูดไปเรียกเออธนมินวงศ์สกุลพัฒน์มาคุยกับฉันก็ได้ว่ามีกระทบอะไรกระทบกันบ้าง
อย่าหาเต้าอย่าหาเต้า
อ่ะอ่ะงั้นถามหน่อยว่าเออในอวัยวะของอีกฝั่งหนึ่งโทรุชอบอะไรของเฟิร์สและเฟิร์สชอบอะไรของโทรุ
เมื่อกี้รู้สึกว่า
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยกลัวกลัวกลัว อุ้ยน่ากลัวเลยคนนี้
วาย
น่ากลัวเลยคนนี้
ธนมิน
โทษนะคะ โทษนะคะ ขออนุญาตตบหน้านักแสดงผิดไหมคะ
ธนมินอย่าใจร้ายจ้ะ
อ้าว
เธอ
หายหายหาย
อยู่ดีๆก็หายยังไงจ้าฉันอยากรู้ฉันอยากรู้ว่าแบบชอบอวัยวะส่วนไหนซึ่งกันและกัน
เฟิร์สชอบอะไรเมื่อกี้ เราว่าเราชอบเราชอบหู
หูเหรอ
อืม
เราชอบแก้ม
เอ้ย
มันกระทบกันมันอยู่ใกล้ๆกันเนาะหูกับแก้มอู่พี่ล่ะลูกหนูชอบอวัยวะส่วนไหนซึ่ง